เชิญท่านเชิดพงษ์ดาราชครับเชิญครับ
แน่นอนฮะในประเด็นนี้เราคุยกันว่าเรื่องของเยาวชนเนี่ยสามารถฝากความหวังประเทศไทยเอาไว้ได้หรือไม่เนี่ยนะครับเยาวชนณวันนี้ที่เขาได้แสดงออกในแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับเขามองและเขาคิดไม่เหมือนผู้ใหญ่อย่างเราแน่นอนครับมองกันคนละมุมมองกันคนละอย่างคิดง่ายๆครับเมื่อ 20 ปีที่แล้วกับ 20 ปีข้างหน้าท่านประธานสภาคิดว่ามันจะต่างกันเยอะไหมฮะ
เยอะครับ
ต่างกันเยอะมากนะฮะแม้แต่การสื่อสารเทคโนโลยีมันก็ต่างกันเพราะฉะนั้นความคิดของเด็กเยาวชนกับผู้ใหญ่ในวันนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับเว้นแต่ผู้ใหญ่ที่เข้าใจวัยรุ่นจริงๆนะฮะเอาจริงๆว่าเขาอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงครับเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอย่างสุภาษิตที่ว่า วัวหายแล้วล้อมคอก
ของเก่า
ของเก่านี่คือวัวหายแล้วล้อมคอกวัวหายแล้วก็ค่อยมาล้อมคอกแสดงเห็นว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วเราค่อยมาแก้ไขภายหลังแต่เด็กทุกวันนี้เขาคิดไม่เหมือนกันครับ
เขาคิดยังไงครับ
เขาบอกว่าวัวหายก็แจ้งความสิครับ
มันก็ถูกต้องอยู่
ทันเหตุทันการครับไม่ใช่ต้องมาล้อมคอกภายหลังทุกอย่างมันต้องทำทันทีฮะเขาอยู่บนโลกความเป็นจริงอย่างที่บอกว่า ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเด็กเขาไม่ได้คิดอย่างนี้แล้วฮะทุกวันนี้
อันนี้ของเก่า
ของนี้ของเก่าฮะเด็กเขาบอกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแอปพลิเคชัน มันงามได้เลยครับมีทองท่วมหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร อันนี้คือคนสมัยเก่าคิดแต่เด็กทุกวันนี้บอกว่ามีทองท่วมหัวไม่ต้องมีผัวก็ได้ครับ รวยอยู่แล้ว
มันมีค่ามากอยู่แล้ว
มีค่ามากอยู่แล้วฮะเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้เห็นว่าความคิดคนยุคเก่ากับคนยุคใหม่เนี่ยมันแตกต่างกันมากถ้าเราจะดูว่าเด็กและเยาวชนกับผู้ใหญ่เนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรความแตกต่างดูที่งานศพนี่ก็รู้นะฮะ
ดูที่งานศพ
ดูรู้เลยฮะคนที่อยู่ข้างนอกศาลาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่น เป็นวัยรุ่นคนยุคใหม่เพราะอยู่ค่อนข้างจะไกลตัวเองนิดนึงนะฮะแต่คนที่อยู่ในศาลาเนี่ยพนมมือไหว้พระนี่จะเป็นคนวัยกลางคนละ30 40แต่คนที่อยู่นั่งหน้าโรงเนี่ยก็คือเนี่ยฮะรุ่นลุงป้อมนี่แหละครับ
เป็นประธาน
เป็นประธานเพราะอายุมากแล้วเพราะว่าอนาคตก็คือจะไปอยู่บนโลงแล้ว
ครับ
อันนี้คือ ดูแบ่งแยกกันได้ชัดเจนครับเพราะฉะนั้นขนาดศาลาเดียวกันในงานศพเนี่ยนะฮะเขายังมีความคิดที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจึงเกิดความแตกต่างเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนะครับเอาง่ายๆฮะเด็กทุกวันนี้ฉลาดครับฉลาดมากๆนะครับอย่างหลานผมเนี่ยนะฮะชื่อไอ้บูม บูมเนี่ยนะครับเขากล้าถามครูแล้วนะครับ เมื่อก่อนเด็กไทยยุคเก่าไม่กล้าถามครูนะฮะ
กลัวครู
กลัวครูครับไอ้บูมถามครูเลยครับครูครับคุณครูท้องได้ไหมครับ ครูบอกครูท้องได้สิลูกครูเป็นผู้หญิงครูเป็นผู้ใหญ่โตแล้ว แล้วไอ้บูมก็ถามครูอีกครูครับแล้วแม่ผมท้องได้ไหมครับ ครูก็บอก แม่หนูก็ต้องท้องได้สิลูกเพราะว่าถ้าท้องไม่ได้บูมจะออกมาได้ยังไงจะคลอดออกมาได้ยังไง คราวนี้บูมมันก็ถามครูครับแล้วเด็กหญิงเชอรี่เนี่ยท้องได้ไหมครับ
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันครูบอกโอ้ยท้องไม่ได้เชอรี่เขายังเด็กอยู่อายุ7 ขวบท้องไม่ได้ไอ้บูมทำไงรู้ไหมฮะ
ฮะ
เดินไปหลังห้องเลยไปบอกเชอรี่ว่า บอกแล้วไงทำยังไงก็ไม่ท้องหรอก ดูความฉลาดของเด็กพวกนี้สิฮะ เพราะ
รุ่นใหม่ก็เรียนรู้เร็ว
เขาเรียนรู้เร็วครับเขาหาข้อมูลได้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนจะหาข้อมูลข่าวสารมันยากมากนะครับต้องไปค้นคว้าห้องสมุดต้องไปร่ำไปเรียนแต่ทุกวันนี้ ท่านประธานรู้จัก Chat GPT ไหมฮะ
แค่จิ้มจิ้มก็ได้ความรู้แล้ว
แค่จิ้มแค่ถามปุ๊บตอบตรงประเด็นเลยฮะ Google YouTube ทุกอย่างเป็นครูของเขาหมดแล้ว ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการศึกษานะครับหรือว่าคุณภาพการสอน เด็กจากผู้ใหญ่เราต้องปรับตัวให้ทันเพราะเด็กปรับตัวไปมากกว่าเราแล้วจึงฝากผู้ใหญ่ทุกคนในวันนี้เอาไว้นะครับว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยนะฮะฟังเด็กให้เยอะครับอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเพราะว่าจักรวาลเนี่ยมันไม่ใช่ของคนรุ่นเก่าแล้วไม่ใช่ของคนรุ่นใหญ่แล้วแต่จักรวาลนี้มันเป็นของคนรุ่นใหม่ที่จะพัฒนาชาติต่อไป เด็กคืออนาคตของชาติแต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ขอให้เลขานุการสภาเป็นอนาคตของผมได้ไหมฮะ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
การอภิปรายนี่ผมอยากให้เน้นประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักนะครับ